นางฟ้าบนดิน ซุปตาร์สาวอุปถัมภ์เด็กๆ ตัวจริงสวยมากทั้งกายทั้งใจ สวยงามทั้งกายทั้งจิตใจจริงๆ สำหรับซุปตาร์สาวสวย ปอย ตรีชฎา เพชรรัตน์ ที่นอกจากจะรับงานในวงการบันเทิงแล้ว ชีวิตนอกจอเธอก็ผันตัวมาเป็นนักธุรกิจ เป็นถึงเจ้าของโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลยทีเดียว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ perfect ครบเครื่องสุดๆเลยล่ะจ้า และล่าสุดเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวน่ารักน่ารักของปอย ตรีชฎา ที่ได้ไปช่วยเหลือสังคมอุปถัมภ์น้องๆนักเรียนที่จังหวัดภูเก็ต โดยเธอระบุว่าวันนี้กับน้องๆที่มูลนิธิบ้านอาจ้อได้มีส่วนอุปถัมภ์น้องๆกลุ่มนี้ ณ โรงเรียนบ้านไม้ขาวจังหวัดภูเก็ต กับวันเปิดเทอมวันแรก เราได้สัมผัสถึงความฝันอันความบริสุทธิ์มากมายที่เอ่อล้นออกทะลุแมส รู้สึกเอ็นดูมากมายเบย #มูลนิธิบ้านอาจ้อ #บ้านอาจ้อฟาวเดชั่น #ภูเก็ต ท่ามกลางแฟนๆเข้ามาชื่นชมสนั่นโซเชียล นอกจากสวยแล้วยังจิตใจงดงามยิ่งนัก